สบายดีจ้าพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องมื้อสุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องคอนกะมาห้านคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มาแต่เช้านี่แหละพี่น้องกับอีแม่ส่วนอีพ่อเพิ่นนอนอยู่เรือนหลังนี้พี่น้องนอนอยู่ห้าน นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่หลังบ้านน้องคอนเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็น้องสะน้องคอนเองจ้า สวนวิกแถวนี้ก็เป็นอันสวนน้องคอนหมดเลยพี่น้องดินแถวนี้
เบิ่งเงินน้องคอนผู้ฝัน
<laughs>
โอ้ยยืดตัวมันกระเทียม
โต๊ะตั่งมีหมดพี่น้องแถวนี้ไว้ให้นักเรียนเพิ่นนั่งกินข้าวเปียกนั่งกินตำ ส่วนอันนี้ก็เป็นเรือนน้องคอนเองเด้อจ้าพี่น้อง นี่ <laughs> มาอันหันแต่สี่โมงพู้นแหละพี่น้อง เข้ามาเฮ็ดเวียก แม่เพิ่นกำลังเจียวผักกระเทียมพี่น้อง
เกี่ยวกระเทียมเหรอ
แม่ <laughs> กางเกงในบ่สีบัว
สบายดีพี่น้องเป็นไง
เสื้อ เสื้อเพิ่นออก
ทอดผักเทียมพี่น้องโอ้โหเมาเลยอัน
พอ พอ
สบายดีพี่น้อง
เข้ามาแต่เช้านี่พุ่นแหละพี่น้อง น้องคอนก็กำลังอันทอดลูกชิ้นไว้
เวียกไผเวียกมันพี่น้องแต่เช้านี้
น้องคอนคิดว่าอันกางเกงในอีแม่บ่แม่นเด้อพี่น้องเสื้อเพิ่นทางในออกมา
เป็นอย่างดอก
อีแม่เจียวผักกระเทียมใส่ข้าวเปียกพี่น้อง
แล้วเลยเด้ได้ใส่เลย
เริ่มเสีย
เมาแต่เป็นอื่นพักเทียมใส่ใหม่หน่อยหนึ่ง
เค็มเบิ่งก่อนเสียบทำได้หมดเลย
ชิมแล้วอีพอ
แต่ละมื้อพอต้องกินก่อนพี่น้อง ซิมรสชาติ
เป็นได้ปะ
ใส่ก็พออย่างจะออกมา
เออ
อีพอเป็นคนชิมเลยพี่น้องแต่ละมื้อ
ต้มเอาสำนีพี่น้องบ่ต้มหลายมือละหม้อพอแล้วเบิดบางมือกับพันได้เลิกลิ้นซ้ำนี่นะ
แซ่บปะ
เออเสียบอยู่เอาละ
เพราะว่า
แซ่บแล้ว
กินเลย
เขาจะเฮ็ดต่ำเด้ตอนเลิกลิ้น
ตักกินเลยแซ่บแล้วกัน
บ่แซ่บบ่กินเด้ อันแซ่บแล้วจึงกิน
โอ้ยคนงามบ่แซ่บบ่กินพอครับแซ่บแล้วก็กินไล่คนคานด้วยพี่น้องของกินบ่แซ่บแล้วคนบ่กิน
โต๊ะตั่งเราก็มีหลายบ่อนเด้อพี่น้องไว้ให้นักเรียนนั่ง
ว้า
<laughs> นี่ก็เป็นกระตูบน้อย
ป่าหาขึ้นกินแล้วบ่ฮะ
แม่นอีพ่อเกลือปลาบ่คือเห็นปลาขึ้นหลายอยู่
เบิ่งผู้ว้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งป่าน้องคอนผู้ผู้พี่น้อง
หนองสระอยู่หลังบ้านน้องคอนเองพี่น้อง <laughs> เลี้ยงปลาเลย
เลี้ยงหลายปีนี้
ปลาปากปลาอิหยังเลี้ยงหลาย เท่าใดก็แม่
เจ็ดแสนเอาลง
เจ็ดแสนพู้นใดพี่น้องเอ้ย <laughs>
เป็นเงินบาทกาพอดีสองพันบาทเนาะ
นี่ก็เป็นฮ่มกกมักยมพี่น้อง ก็มีเตียงมีโต๊ะให้นักเรียนนั่งคือกันอยู่นี่ <laughs> แต่ยังบ่ทันเอาตั่งออก <laughs>
นี่กุญแจพี่น้องกินหมดผู้แล้วก็ไปกินอยู่อันป่าวิกนำมันมีโงนหินมันยังนั่งกิน
แม่นชั่วโมงที่สองนี่แถวนี้นะเต็มหมดพี่น้องนักเรียนเพิ่นเลิกเลิกเล่นเด้ออกมากิน
หัวปิ้นไม่เผ็ดปี
เมื่อวานนี้คือว่าไอ้กั้งบ่มาช่วยเจ้า
ไปก้างมาซอย
ก็จนนักเรียนโคมไปพู้นว่ะ <laughs>
บางมื้อได้ขายบางมื้อก็แล้วก็เด็กน้อยก็มักมาซื้อพี่น้องติดไม่เผ็ด
<laughs>
เบิ่งมื้อนี้ตำบักหุ่งวานนี้เป็นหกหน่วยเนาะก็น้อยๆใหญ่ๆซ้ำกันหั้นแหละเบิ่งมื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิเบิดจักหน่วยมื้อนี้
อีแม่เพิ่นเว้าม่วน อีแม่เพิ่นว่าม่วนหยอกเด็กน้อยพี่น้องเด็กน้อยเลยติดเพิ่น
เด็กน้อยเว้ากับเด็กน้อยม่วนพี่น้อง
<laughs>
เด็กน้อยเขามีแต่ความจริงใจเว้ากับเรา
เอาลูกชิ้นถุงที่สองลงเลยเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นน่ะมีสองถุงแล้วก็ฮอทดอกแดงก็สามถุงพี่น้อง
แต่แต่ทอดใหม่ๆหั่นพอดีสิบเนาะมื้อละสิบเนาะ
ห้าโล มื้อละสิบโลตอนทอดใหม่ใหม่ตอนเปิดโรงเรียนใหม่
สิบสิบสองดอกนี้บางมื้อ
<laughs>
ไปแล้วส่วนน้องคอนก็ทอดลูกชิ้นเด้อพี่น้องเปลี่ยนให้แม่เด้อเป็นคนจับกล้องถ้าสั่นหรือไม่ <laughs> ถ่ายวันสั่นถ่ายหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจับกล้องมือสั่นมือเซ็น
ให้แม่จับกล้องให้พี่น้อง
<laughs> เฒ่าแล
ลูกชิ้นเฮ็ดสองถุงพี่น้องถุงหนึ่งทอดแล้วเลย
เออจังได๋ก็เสียบ
อันนี้เป็นถุงที่สอง
ตรงที่สองเขาเปียกกันแล้วเลยเด้กรณีเขากันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
แม่จับกล้องให้เลยพี่น้อง
<laughs>
นี่
ยังบ่ได้ใส่แต่อันนั้นก็มีก้อนเลือดมีไก่ยังบ่ได้ใส่แต่ผักบัวเนาะ
แม่น
ยังฮ้อนอยู่เวลาจะสิใส่พี่น้องเอา
นี่ลูกค้ามาแล้วผู้หนึ่ง
ลูกค้ามาแล้วนี่ก็เครื่องตำไม่เผ็ดเด้อพี่น้องมีหมากเลนหมากนาวหมากกอกเผ็ดดิบเผ็ดแดงและพริกแดงมื้อนี้มีน้อยหนึ่ง <laughs> โหลูกค้าก็มาซื้อแต่เช้าเครื่องนี่ว่านี่เบิดเด้อพี่น้องได้ซื้อข้าวใหม่เป็นน้ำเป็นหยังขนมกะยังน้อยหนึ่งแล้วก็ซื้อข้าวมาใหม่พี่น้อง
น้องคอนไปซื้ออยู่ตลาดเมื่อวานนี้
ถุงละห้าบาทน้องคอนไปซื้อให้แม่เบิดเบิดสามแสนนั่นละเนาะสามแสนปลายเนาะพอดีพันพันกว่าบาทพี่น้องเพิ่นไปซื้อให้วานนี่เลิกโรงเรียนแล้วก็ไปซื้อเครื่องให้แม่ มีหมักบียางเพิ่นไปซื้อให้แม่ใหม่ อันนี้ก็เครื่องลิ้นเล็กน้อยนี่แหละพี่น้องอันละห้าบาทห้าบาทห้าบาท <laughs> ยังบ่ได้หายอันข้าวเปียกเนาะ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เดินที่โรงเรียนกว้างขวางเลยพี่น้องโรงเรียนประถมนี่ กว้างหลาย
เนี่ย
เฮ้ย
ได้มีคนถามว่าอันโรงเรียนน้องคอนไกลกันบ่กับโรงเรียนนี้โรงเรียนน้องคอนกะ <laughs> อยู่เทิง
เออ กะกะกะว่าบ่กะว่าไกลก็บ่ไกลเนาะ โรงเรียนนี่แดนก็สิต่อแดนพี่น้อง แต่ว่าก็เข้าทางนี้บ่ได้ต้องนั่งรถขี่รถไปเข้าทางหน้าก็เป็นเป็นโรงเรียนไกลบัดนี้
ประมาณ
<laughs> ถ้าข้ามได้แดนโรงเรียนประถมกับโรงเรียนมศนี่ติดกัน แต่ว่าเข้าทางนี้บ่ได้ต้องไปเข้าทางหน้า ต้องขี่รถไปพู้นไกลแหล้วไปเข้าทางหน้านะพี่น้อง
ประมาณสองร้อยเมตร
เพิ่นบ่ให้
ประมาณสองร้อยเมตร
เพิ่นบ่ให้เข้าให้เบิ่งพู้กกวิกแม่เพชรเด้อพี่น้องอันนี้ กกวิกอยู่ดินแม่เพชรกกวิกอันนี้หันเขามาให้ราคาแล้วก็บ่ขาย เอาไว้ให้เด็กน้อยนักเรียนอยู่ห่มนั่งอยู่โงนหินพี่น้องแคมหนองกินตำกินข้าวเปียกมันอย่างนี้แหละ งามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กกวิกผู้ใหญ่แท้ อยู่ในเฮือนนี่ก็มีสองกกพอได้ห่มพี่น้อง ตัดออกสามกก ยันลมมันลมมาแล้วยันมันทับเด็กน้อย ตัดออก อยู่หลังบ้านผู้ก็มีได้อยู่สวนหลังบ้านกกวิกนั่นหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะมาเบิ่งน้องคอนเฮ็ดเครื่องขายต่อเนาะพี่น้อง กินข้าวเปียกนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าๆเด้อเฮ็ดดีแล้วแล้วก็ว่าสิเมื่อเซโนน่ะก็จักมื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นเนาะจังได๋ก็โทรถามเบิ่งไอ้กุ้งเพิ่นเฮ็ดตอนเช้าบ่หรือว่าแนวใด ว่าสิเมื่อผูกแขนพ่อน้องนัดแหละ
อ๋อ
คันว่าเพิ่นเฮ็ดตอนเช้ามื้ออื่นก็ตอนแลงกับน้องคอนก็สิได้เมื่อแหละ
มื้อนี้วันคันเนาะ
มื้ออ้าววันพุธ
แม่น วันพุธบ่
<laughs> วันพุธมื้อนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้เนาะ
หลงเลย
พอแล้วลูกส่ำนั้น โอ้โหหน้าเฮือนน้องคอนพี่น้อง
นักเรียนเริ่มมาหลายแล้วจ้ะพี่น้อง
กระทึกแล้วพี่น้อง เมื่อไปนำมานำกระทึกอยู่ในนี่แหละ
ไปแหน่แล้ว <laughs> มากินแล้วแล้วก็ไป น้องคอนเฮ็ดเวียกเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายต่อ
ตอนอันเขามากินหลายๆให้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะล่ะ
แม่น
โอ้น้องคอนเห็นคนดอกสิเบิดแล้วพี่น้องยังเครื่องหม้อ ยังเครื่องหนึง
ข้าวเปียกเมื่อกี้นี่เต็มหม้อก็ยังหน่อยหนึ่งเพราะว่า
เออแม่หายใส่ถุงแน่
อีแม่หายใส่ถุงแหน่ ลูกชิ้นคอนดอกน้องคอนก็หากะทอดแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องสดๆร้อนๆเลย <laughs>
เอายังลูก
นักเรียนมาหลายแล้วเจ็ดโมงครึ่งแล้วเด้อันนี้กะ
ขอบใจป้าได้คำลายอะไรตัวฮะ
ไม่แม่ของแท้
แต่ของแท้เลยไม่ป้ายืมเด้อ
คิตตี้ค่อยกิน
คำผ่านป้าใครอยากได้แล้วมาติดต่อมาโลด
นี่
สวยแล้วน้องคอนก็สิไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง พู้นแหละโรงเรียนน้องคอนก็อยู่เทิงพู้น พู้น ขี่รถออกไปทางทางพู้นแหละเกี่ยวไปพู้น
แต่ธรรมดาก็ติดต่อกันเนาะแดนต่อแดนติดกันกับงอ
แม่น แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ แบบปีนหัวปีนอิหยังเพิ่นให้ไปทางหน้าเข้าทางหน้าพู้น
เอาขี่รถเวิ้งไปภูไปเข้าทางนาไกลพี่น้องย่างนี่พอแห้ง
ไปบ่ทันเพิ่นก็ปิดประตูบ่ให้เข้า
ฮะ
นี่ จังบ่คือ มาวะ บอก คือนาตัวแต่ มันคือกับมึง
คนมาหลายแล้วพี่น้อง บ่หาม
มา
หาม
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> มาแล้วหลานชาย
เด็ก เด็กไอ้กุ้ง
เด็กกุ้งเบาลาวเด้อพี่น้อง คนกุ้งเบาลาว
ไผ่เปิดปิดอยู่บ่
ยังมึง
มีแต่เพิ่นแลเบิ่ง
เบิ่งเฮือนให้ไอ้กุ้ง
รักษาเฮือนซานไอ้กุ้ง เพิ่นเฮือนเพิ่นติดกันเลยพี่น้อง
ที่คือจะคือมันมีเองแหละ โอ้ย
คนกำลังหลังมา
แต่อันนี้เลย
เอาพี่น้องกายคลิปนี้กะขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อน้องคอนสวรรค์ เค สาม ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่มารับชมช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ขอบใจหลายๆ ขายน้ำลานะ
เอาเงิน <laughs> ไม่ทันปานหนึ่ง ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
บาย